วันนี้เรามาปลุกความรู้สึกยุค 90 ยุค analog ด้วยเทปคาสเซ็ตวงบอดี้สแลม ซัมซุงรุ่นนี้ เล่นแผ่นได้ USB ได้ เทปได้นะครับ เสียงดีใช้ได้เลยทีเดียว
สุดท้าย ต่อให้เหนี่ยวรั้งสักเท่าไรแต่โลกก็ต้องหมุนสุดท้าย
มีรีโมทให้ด้วยนะครับ
วันที่คนรักมาแปรเปลี่ยนจะห้ามอย่างไรในเมื่อทางทุกทางที่มีในเมื่อคำทุกคำที่ดีมันหมดความหมาย ในเมื่อใจ ของเธอไม่มีในเมื่อมันไม่มีวิธีจะทำเท่าไร ในวันนี้มันคงสายไป